กลับมาที่ศึกชิงผู้ว่ากทม
แม่คึกคักนะเราจะได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วใช่ไหมคะคุณดนัยคะหลายคนถามมาค่ะ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
เขาบอกอยากเลือกตั้งแล้ว
ฮ่า
<laughs> ทำไมหัวเราะแบบนี้ไม่แน่อีกเหรอ อืม เห็นไหมดูหัวเราะเสียงหัวเราะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า กกต.กรุงเทพ เสนอไทม์ไลน์เลือกผู้ว่ากทมไปที่กกต.ชุดใหญ่ละ
ค่ะ
กกต.ชุดใหญ่ก็ส่งไทม์ไลน์นั้นต่อไปให้กระทรวงมหาดไทยละ
เพื่อ ต้องเข้า
โอเคไหมล่ะ
อ๋อมหาดไทยเคาะหรือยังให้มหาดไทยดูอ๋อค่ะ
โอเคไหมล่ะ คือเรื่องของเรื่องนะคือเรื่องของเรื่องคือเรื่องของเรื่อง
นั้นอยู่ที่มหาดไทย
จะเลือกตั้งเมื่อไหร่อยู่ที่รัฐบาล
ครม.ต้องอนุมัติ
อยู่ที่รัฐบาล
ค่ะ
พูดกันให้ชัดอยู่ที่มทหนึ่งพลเอกอนุพงศ์อยู่ที่ท่านนายกก็คือพลเอกประยุทธ์
จะเอายังไง ก็แจ้งท่านนายกแล้วเข้าครม.ก็จบอืม
อยู่ที่ลุงตู่แล้วก็อยู่ที่บิ๊กป๊อกสองคนนี้
ค่ะ
เขาจะเขย่าขวดอย่างไรเขาพร้อมจะให้เลือกตั้งผู้ว่ากทมเมื่อไหร่
ค่ะ
โอเค กกต.กรุงเทพเขาก็เสนอไปตามหน้าที่
ใช่
เสนอไทม์ไลน์เลือกผู้ว่ากทมขึ้นไป
ใช่เพราะตามสเต็ป
ตามขั้นตอนก็ต้องผ่านกกต.ใหญ่
เออ
แต่กกต.ใหญ่ไม่มีสิทธิ์คิด
ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลง
เขา เขียนกติกาไม่ให้คุณคิด
อืมส่งผ่าน
เรื่องส่งไปที่คุณคุณต้องผ่านต่อไปที่กระทรวงมหาดไทย
ใช่
ให้มทหนึ่งเขาคิด
แล้วมทหนึ่งคิดเสร็จ
คิดร่วมกับท่านนายก
ท่านนายกเคาะมายังไงคุณก็มีหน้าที่ปฏิบัติตามครม.ที่ออกมาใช่ไหม
ถูกต้อง
ไม่ต้องคิดอะไรเลย
ถูกต้องเอากันอย่างนี้สิ่งที่
อืม
ชูดกันขึ้นไปนะ
ค่ะเป็นไงคะแนวทาง
เสนอให้เลือกตั้งผู้ว่ากทม วันอาทิตย์ที่
ห้า
สาม เมษายน
อ๋อสามเมษาอืม
สามเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ ปีหน้า
ฟังให้ดีนะ
อืม สามเมษา
นี่คือข้อเสนอจาก กกต.กรุงเทพ
กกตเล็กกกตคทมอืม
คำถามก็คือ ผู้ถืออำนาจเขาจะให้เลือกตั้ง
มหาดไทยเอาด้วยไหม
ตามที่เสนอมาหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
เอาด้วยไหมวันวอเวลานอแบบนี้กรอบนี้อืม
เขาก็นินทากันอยู่เยอะ ดึงเกมเลือกผู้ว่ากทม ทำไม
อืม
ดึงเกมรออะไรอะไรประมาณนั้นก็นินทากันไปเท็จจริงอย่างไรไม่มีใครรู้หรอก
เออ แต่เขาก็นินทากันไงสนั่นหวั่นไหวอืม
โอเค ถ้าพูดถึงเรื่องผู้ว่ากทมก็ต้องพูดถึงเรื่องผู้ว่าหมูป่า
โอ้กระแสมาแรง
ผู้ว่าหมูป่า
ใช่ค่ะ ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ผู้ว่าปทุมธานี
ก็คือ เขาบอกว่าเขาบอกว่าลุงป้อมผู้กองธรรมนัส
ค่ะ
กับบิ๊กวินอัศวินขวัญเมือง
พลตำรวจเอกอัศวินผู้ว่ากทมคนปัจจุบัน
คุยกันแล้วไม่จบ
อ้าว
แต่ผมไม่รู้ห้ามถาม
แหล่งข่าวกล่าวว่าใช่ไหม
สามบิ๊ก ลุงป้อมผู้กองธรรมนัสบิ๊กวินเขานั่งคุยกันคุยกันตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วไม่จบ ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้
สักวันหนึ่งแหละ ไม่นานมานี้
คุยกัน ด้วยเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้
แต่เขาคุยกันไม่จบ
แต่รู้อย่างเดียวเขาคุยกันแล้วเขาไม่จบ
อืม
เมื่อไม่จบเมื่อไม่จบ พลังประชารัฐก็ต้องควานหาตัวเลือกใหม่ๆหมุนไปหมุนมาไปเจอผู้ว่าหมูป่า
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้แต่คราวนี้ผู้ว่าหมูป่ามีสองปัญหา
เออ
จะตกสเปคหรือเปล่าก็คือสมัครผู้ว่ากทมไม่ได้
ก็ยังไม่มีใครยืนยันนะ นี่ตรวจสอบอยู่ก็ถามทุกคนก็บอกยังไม่มีการยืนยันเลยว่าจะตกมาสเปคหรือเปล่า ยังไม่มีใครบอกได้เลย
อ่ะสองประเด็น
อืม ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่ง ต้องถามกันตรงๆด้วยความเกรงใจ
ค่ะ
ด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่ง
อืม
ผู้ว่าหมูป่าถ้าฟังรายการอยู่นะครับ ด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่งจริงๆคือห่วงใยสุขภาพของท่านผู้ว่า
คือห่วงใยท่านผู้ว่านั่นแหละ ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์
คือท่านผู้ว่าคือท่านผู้ว่าเนี่ยท่านมีประวัติเคยเป็นมะเร็งลำไส้
ค่ะ
ระยะที่สองหรือระยะที่สี่ผมไม่แน่ใจ
ค่ะ
เคยไปผ่าตัดตัดเอาลำไส้บางส่วนออกที่โรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
วันนี้ดูก็เป็นปกติแต่แต่ในความปกตินั้นปกติแบบคนเคยเป็นมะเร็งต้องระวังตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ต้องดูแลตัวเอง ค่ะ
คำถามก็คือ สามารถที่จะมาสมบุกสมบันกับเกมเลือกตั้งที่มหาโหด
เครียดด้วยนะ
กับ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 ภาระหน้าที่ในตำแหน่งผู้ว่ากทมถ้าได้บนความคาดหวังของใครต่อใครมากมายก่ายกองทีเดียว
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
สภาพร่างกายจะไหวไหมแต่แต่ท่านเป็นคนแข็งแกร่งนะ
อืม
ประเด็นที่สองก็คือ ใครที่จะลงผู้ว่ากทมจะต้องมีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตกรุงเทพหนึ่งปี
ค่ะ หนึ่งปี
หรือ
หรือถ้าเกิดเป็นคนกรุงเทพนี่ถือว่าได้สิทธิ์เลยไหม
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรอ
ถ้าคุณย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่ที่อื่นทีนี้คืออย่างนี้
อ๋อ ต้องอยู่อย่างน้อยหนึ่งปี
ใครที่จะลงผู้ว่ากทมได้นั้นจะต้อง
อยู่ที่นั่น
ทะเบียนบ้านต้องอยู่กรุงเทพไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีหรือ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 มีประวัติการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล
ปักหลักอะอย่างน้อยหนึ่งปีหรือ ให้กับกรุงเทพ
ให้กับกรุงเทพต่อเนื่องติดต่อกันอย่างน้อยห้าปีห้าปีภาษี
อ๋อ ห้าปีภาษี
หมายความว่าคุณจะต้องทำคุณต้องมีธุรกิจอยู่ในกรุงเทพ
เออ
แล้วธุรกิจในกรุงเทพของคุณเนี่ยเสียภาษีเงินได้ต่อเนื่องกันห้าปี
ค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ต้องต่อเนื่องห้าปีด้วยนะ เออ
ผู้ว่าหมูป่าไม่มีธุรกิจอะไรใดๆแน่ๆตัด
อ่า
ก็เหลือเรื่องของทะเบียนบ้าน
ค่ะ
มันมันมีข่าวกระเซ็นกระสายกันออกมาอย่างนี้ครับ เริ่มพูดกันหนาหูกำลังรอยืนยันสุดท้ายนะ
ใช่ค่ะ
เขาพูดกันหนาหูว่าด้วยสไตล์ของผู้ว่าหมูป่า ย้ายไปเป็นผู้ว่าจังหวัดไหนก็แล้วแต่
ก็จะย้ายสำนักทะเบียนบ้าน
ก็มักจะย้ายทะเบียนบ้านเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านของจวนผู้ว่าจังหวัดนั้นๆเออ
จังหวัดนั้นอืมท่านผู้ว่าย้ายมาหลายจังหวัดแล้วนะ
ถูก
ย้ายมาทุกจังหวัดล่าสุดอยู่ปทุมเบ้าเนี่ย
ถูก
อืม
ก็นี่ไงก็มีคำถามว่า
แล้วผู้ว่าอยู่จังหวัดไหน
ช็อตที่ ช็อตที่ย้ายมาเป็นผู้ว่าปทุมเนี่ย ย้ายทะเบียนบ้านตามจังหวัด
มาปทุมหรือกรุงเทพ
เข้าไปอยู่ใน
<laughs> ปทุม
ทะเบียนบ้านของจุดผู้ว่าปทุมหรือเปล่า
เออหรือย้ายมากรุงเทพหรือยังไงเออ
ไม่ทราบ
อืม
ถ้าทะเบียนบ้านอยู่ปทุม แล้วจะลงผู้ว่ากทมมันลงไม่ได้
อ๋อ
เว้นแต่
เว้นแต่อะไรคะ
เว้นแต่คุณต้องดึงเกมการเลือกตั้ง ยื้อออกไปสักปีหนึ่ง
อ๋อ เพื่อให้อยู่ได้ครบปีว่างั้นถูกไหมถูกไหม
ก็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 
ก็คล้าย
ก็ก็ต้องยื้อให้ย้ายทะเบียนบ้านกลับมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ทิ้งไว้สักปีหนึ่ง
ๆอ๋อจะได้ครบเกณฑ์ไม่ขาดคุณสมบัติ
วันนี้ที่เราคุยกันคือวันที่เท่าไหร่วันนี้
วันนี้วันที่สิบสาม
อ่ะโอเค
ธันวาคม
สิบสามธันวานะ
หุยต้องรอปีหนึ่งก็
สิบสามธันวานะ
ธันวาปีหน้าเลยเหรอ
ถ้าจะยื้อเกมเพื่อรอ เพื่อรอผู้ว่าหมูป่าย้ายทะเบียนบ้านกลับกรุงเทพแล้วก็ทิ้งเอาไว้ปีหนึ่งหมายความว่าคุณต้องลากการเลือกตั้งออกไปหนึ่งปีเช่นกัน
อืม อืม
หมายความว่าคุณจะได้เลือกตั้งผู้ว่าต้องรอต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โอ้มันก็เกือบจะครบวาระรัฐบาลจะได้เลือกตั้งอีกรอบนึงแล้วนะ
ไม่รู้สิ
มันจะได้เลือกตั้งอีกรอบนึงแล้วนะคุณดนัยถ้านับนับเนี่ย
ไม่รู้สิ แต่แต่แต่ผมไม่คิดว่ารัฐบาลจะลากขนาดนั้น
จะลากยาวขนาดนั้น ใช่
ถ้ารัฐบาลจะลากขนาดนั้นรัฐบาลต้องมีคำอธิบายเยอะๆถ้าจะอ้างโควิดประทานโทษอย่าอ้างเลย
หมดละไม่ได้แล้วตอนเนี้ยชั่วโมงเนี้ย
ก็ในเมื่อ ก็ในเมื่อคุณยังเลือกตั้งผู้ว่าไม่ไม่ใช่ก็ในเมื่อ
อบต ท้องถิ่นเลือกไปหมดแล้ว
คุณยังเลือกตั้ง อบตได้เลย
ใช่เลือกตั้งท้องถิ่นอบจก่อนหน้าก็ไปแล้ว
คุณเลือกตั้งอบจคุณก็เลือกตั้งไปแล้วคุณเลือกตั้งเทศบาลคุณก็ยังทำได้เลือกตั้งอบตยี่สิบแปดพฤศจิกายนคุณก็ยังเลือกได้
ใช่ ล่าสุด แล้ว step ต่อมาก็คือต้องผู้ว่ากทมกับนายกเมืองพัทยาอืม
และถ้าคุณยื้อเลือกผู้ว่ากทมและนายกเมืองพัทยายื้อไปอีกหนึ่งปี
ตอบยากนะ
มันต้องอธิบายให้ได้นะทำไมอ่ะ
คุณดนัยแต่ข้อความเข้ามาเยอะเลยนะ
ฮะ
ผู้ว่าจะฟังอยู่ไหมเนี่ยจะบอกผู้ว่าว่าหลายคนเชียร์ว่าผู้ว่าอย่าลงเลยเดี๋ยวเสียของอืมไม่รู้แปลว่าอะไรนะคะท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เนี่ยมีคนฝากถึงท่านผู้ว่าเยอะเลยอ่ะขออ่านแค่นี้แหละ
เออ โอเคโอเคอ่ะมามากันอีกเรื่องหนึ่ง
อืม สั้นๆ อืม